อันยอง อันยองสวัสดีค่ะเฮียบอยทำอะไร มาทำงานจ้าสองคนเฮ็ดเฮ้าบักเขือเทศ เฮ้าไฮเทคบ่เทิน
เออ
เฮ้าไฮเทค มาตอกเหล็กตอกนั่งร้าน
ค้อนอันก็บ่อยู่
ตอกนั่งร้านแล้วก็ไว้ถ้าปลูกมะเขือเทศ หนาวแล้วจ้า <laughs> แต่อยู่ในเฮาอุ่น ตอกนั่งร้าน เฒ่าแก่เพิ่นสิปลูกมะเขือเทศ ตอกไว้ถ้าเอาอัน อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะยายบัว
เอาห่างเอาโฟมมาขึ้น
แผ่นขี้ดินบ่ มาตั้งไว้ อ้าวอันนั้นคือโคตรแท้ เฮ็ดงานมื้อหนึ่งหยุดจักมื้อยายบอย
หยุดห้ามื้อ
<laughs>
หยุดอาทิตย์หนึ่ง
เฮ็ดงานมื้อหนึ่งหยุดห้ามื้อ มันบ่มีงานจ้า หน้าหนาวมีแต่นอน
ไม่มีงานก็นอน
ฮะ
ไม่มีงานก็นอน
อ๋อเจอก้อนหินเด้อเธอบ่ลง อืมตายกู อืม ดีดตำแขวเจ้าของออกว่าติ แม่ยิงนอนจ้ะ พวกข้อยก็ฮกก็ได้ออกนี่ละมื้อนี้ วันก่อนก็นอน มื้อคืนก็นอน ทำงานไว้ถ้าซื้อข้าวซื้อปลา ข้างนอกหิมะตก ป๊าด แน่นและเธออันนี้ มีฮอดเครื่องวัดอุณหภูมิยายบ่ ที่เขามาติดให้เราเทิงหัวเจ้า ความร้อนความอุ่นไปว่าไปแล้วเนาะ เออ วัดความร้อนความอุ่นไปซั้นแหล้ว กว่าสิได้เงินเขาเจ้าจ้า
อ่าฮะ หิน
ฮะ
หิน
มาทางนี้แน่นแน่นเนาะ ป๊าดเธอ
เออทางนั้นทางนี้ดันขึ้น
อันนี้เพิ่นสิได้ถอดออกบ่ บ่ลงเลยว่าซั้น โอ้ บ่ลง เฮ็ดจั่งใด เอ้อ บ่ลงพะนะ เออ สิบ่ได้หารูใหม่บ่เธอ บ่ลง อืม มาเก่งกว่าคนบัดนี้ จะมาเก่งกว่าเราไม่ได้ โอ้ เมื่อยหลาย ร้อนหลายพี่น้อง พู้นเบิ่งยายบอยตอก อ่ะเธอตอกโชว์แหน่ สิไปแล้ว เมื่อยหลาย พู้นยายบอยสิตอกโชว์จ้ะ ฉันสิเอาให้เบิ่งบรรยากาศที่ตอกมาพู้นเห็นบ่ เฮ้าไฮเทคไฮเทคก็ว่าไป เฮ็ดงานจ้า เจ๊เราทำงาน ตอกทางนี้ก่อนเธอ ทางนี้มันสุ อั่น
บ่มันจอม
เออ ปานตอกนั่งร้าน เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะเบิดมื้อ มาแต่เจ็ดโมง
เหล็ก โอ้หิน
ติดหินคือของฉันอันหว่างหนึ่งหั้น ทุบปานใดก็กระดอนขึ้น
บ่ลงเด้อ
ติดหินพะนะ อะ ไปแล้วบ๊ายบายเธอ
บ่ลง
อันยองแหน่
อันยองสิบ่ได้เอาออกซะบ่
<laughs> ถอดออกใหม่
จนเออจนงอ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ทำงานก่อน เพิ่นสิมาด่า หนาวตีนหลาย พู้น ไปแล้วบ๊ายบาย